สวัสดีครับผมกิตตินันท์พลสวัสดิ์นะครับเป็นบรรณาธิการสำนักพิมพ์ Infopress นะครับ ตอนนี้ใกล้จะสอบกพ.กันแล้วนะครับก็ เวลาที่เตรียมตัวก็น้อยลงเนาะ ก็จะมาพูดถึงเทคนิคในการเตรียมตัวในกรณีที่มีเวลาน้อยจริงๆนะครับ เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับที่ใช้ในการเตรียมตัวเวลาน้อยๆก็คือการเก็งหรือเดาข้อสอบนั่นเองนะครับคราวนี้วันนี้ผมจะมาเดาข้อสอบให้ดูนะครับว่า ปี ข้อสอบกพ64ที่เราเลื่อนสอบมาปี65เนี่ยนะครับจะออกสอบเรื่องอะไรบ้างนะครับวันนี้ผมจะมาเดาหนึ่งเรื่องที่จะออกสอบนะครับ วิธีการเดาของผมนะครับคือเราเก็บข้อมูลนะครับเก็บสถิติข้อสอบเก่านะครับแล้วก็มาคาดการณ์ว่าข้อสอบไหนที่จะออกในปีนี้บ้างนะครับ วันนี้จะมีหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมเก็งออกมาก็คือจะเป็นเรื่องของอนุกรมนะครับอนุกรม สิ่งที่ผม เรื่องที่ผมเรียกนี้ผมจะเรียกเป็นว่าอนุกรมผสมแบบ2ชุดแล้วกันนะครับ สังเกตนะครับสังเกตนี่เป็นข้อสอบจริงนะครับมาดูกันนะครับนี่เป็นข้อสอบจริงของปี63เนาะ เป็นอนุกรมใช่ไหมครับเรานับก่อนเลยครับว่ามีกี่ตัวเนาะตัวเลขที่เขาให้มานะครับมี1 2 3 4 5 6 7 8 8นะครับถ้าเวลาผมสอนทั่วไปนะครับผมสังเกตง่ายๆเลยถ้าจำนวนข้อสอบมีเยอะเนาะจำนวนตัวเลขที่ให้มามีเยอะนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอนุกรมผสมนะครับเราลองแยกเป็น2ชุดดูก่อน จำนวนที่เขานับนะครับมี1 2 3 4 5 6 7 8 9แสดงว่านะครับข้อสอบข้อนี้ถามจำนวนคี่ถูกไหมครับ ถามจำนวนคี่น่าจะเป็นจำนวนคี่เราลองแยกดูครับ เป็นจำนวนคี่ก็คือ1 3 5 7 9สมมุตินะว่าเขาถาม เป็นอนุกรมผสม2ชุดลองแยกดูครับหาผลต่างดูครับ เป็นบวก12ถูกไหมครับ บวก12บวก12บวก12สังเกตนะครับว่าเพิ่มขึ้นทีละ12เสมอนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนนี้นะครับ92บวก12เท่าไหร่ครับ104อันนี้เป็นอนุกรมผสม2ชุดเนาะสังเกตไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ลบ12ลบ12ลบ12แต่ในการทำข้อสอบจริงเนี่ยเราคิดแค่ข้างบนก็พอนะครับข้างล่างไม่ต้องมาคิดก็ได้นะครับ นี่เป็นข้อสอบจริงปี63เห็นไหมครับกพ63นะครับเป็นอนุกรมผสม2ชุดเนาะ ผมมาดูนะครับผมย้อนกลับสถิติข้อมูลเนาะ ดูครับปี62ปี62นะครับก็มีข้อสอบที่มีจำนวนตัวเลขที่ให้มาเยอะขนาดนี้เหมือนกันเยอะขนาดนี้เหมือนกัน ซึ่งสังเกตนะครับว่ามันมีจำนวนมากเกิน7ตัวเนาะเพราะฉะนั้น ลองนับดูครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เลขมี12ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เขา12หมายถึงว่าถามตัวที่12หมายถึงว่าอะไรครับถ้าเป็นอนุกรมผสม2ชุด ก็ จะต้องถามเลขคู่เพราะฉะนั้นเราคิดเฉพาะเลขคู่ครับ2 4 6 8 10 12โอเคไหมครับสังเกตไหมครับ บวกขึ้นทีละ3บวก5บวก7บวก9เพราะฉะนั้นตัวต่อไปต้องเท่าไหร่ครับบวก11แน่ๆถูกไหมเพราะว่าอะไรครับ บวกขึ้นทีละ2เสมอ โอเคไหมครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นบวก3บวก5บวก7ไปแล้วบวก9แล้วบวก11เพราะฉะนั้นต่อไปจะเป็นอะไรครับ20 32เนาะบวก11เป็น แน่นอนครับต้องเป็น43โอเคไหมครับนี่ข้อสอบปี62นะข้อสอบจริงนะเป็นอนุกรมผสม2ชุดเหมือนกันเห็นไหม ข้างล่างอะไรครับ บวก บวก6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 เห็นไหมครับ เห็นไหมสังเกตนะครับ ข้อสอบ62ก็ออกผสม2ชุด63ก็ออกผสม2ชุด เดาว่านะครับเดาว่าปี64น่าจะต้องออกผสม2ชุดอีกหรืออย่างแย่ๆอะไรอย่างแบบคาดเคลื่อนหน่อยๆก็คือต้องออกผสม3ชุด เพราะฉะนั้นนะครับอนุกรม ข้อสอบกพ.ปี64ที่จะสอบพฤษภา65นี้เนาะ มีอนุกรมแบบผสมแน่นอนนี่คือการคาดเดาของผมเนาะเพราะฉะนั้นในการที่เรามีเวลาน้อยเราเดาว่าเราออกข้อสอบเรื่องนี้แน่ๆแล้ว1เรื่องนะครับเราต้องมาเตรียมตัวกันนะครับเตรียมตัววิธีการทำเรื่องนี้ ผม ขอ เป็น ข้อสอบหนังสือเล่มนี้เนาะ ผมขอใช้หนังสือเล่มนี้ด้วยกันนะครับเอาข้อสอบแนวข้อสอบมาทำกันเนาะ ลองดูครับ ข้อ27นะครับข้อ27ลองมาทำดูนะครับ ถ้าเป็นข้อสอบผสม2ชุดจริงๆนะครับลองดูทำดูเริ่มต้นคืออะไรครับ ตัวเลขมีเยอะหรือเปล่ามากกว่า7ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11มี11ตัวถามตัวที่12หมายความว่าไงครับหมายความว่าถามตัวคู่ใช่ไหม 2 4 6 8 10 12โอเคไหมครับบวกเท่าไหร่ครับเพิ่มขึ้น2เพิ่ม ขึ้น5เพิ่มขึ้น8เพิ่มขึ้น11ขึ้นทีละเท่าไหร่ครับ บวก3บวก3บวก3เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้อง บวก3แน่ๆเลย ถูกไหมบวก3เป็นเท่าไหร่ครับ11บวก3เป็น บวก14โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับ30บวก14เป็นเท่าไหร่ครับ44โอเคมีตัวเลือกไหม มี โอเคไหมครับตอบข้อ2เนาะเราดูเฉลยกันหนังสือเล่มนี้นะครับมันมีเฉลยให้ด้วยนะครับมีเฉลยให้ด้วยเพราะฉะนั้นเราลองมาดูเฉลยกันนะครับว่าเป็นอนุกรมผสม2ชุดจริงหรือเปล่านะครับ โอเคเนาะเป็นอนุกรมผสม2ชุดนะครับตอบข้อ44ตอบ44ข้อ2โอเคไหมครับขอโทษนะผมก็เอามาจากหนังสือเล่มนี้เนาะ โอเคนะครับของสำนักพิมพ์ Infopress นะครับ ก็หนังสือเล่มนี้เนาะมีตัวอย่างเยอะแยะมากมายเลยก็ยังไงก็ลองไป หาข้อสอบมาเตรียมตัวดูนี่คือวิธีการ เก็งข้อสอบของผมนะครับเก็งข้อสอบของผมว่าโอเคเวลาเราน้อยเนาะเพราะฉะนั้นเรามาเดาข้อสอบกันเลยว่า100ข้อที่ออกสอบเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างก็เตรียมไปเฉพาะ100เรื่องนั้นก็พอนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเราทำให้ผ่านแค่60ข้อก็จะผ่านกพละ โอเคนะครับวันนี้ผมมาเดาให้1ข้อนะครับ1เรื่อง1คะแนนนะครับหวังว่าจะออกเป็นอนุกรมแบบผสมนะครับ ขอให้ทุกคนสอบผ่านปีนี้ครับสวัสดีครับ